ครับ หลักสูตรการอบรมการให้คำปรึกษา และการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับศึกษานิเทศหรือ Coding Mentor ครับ ในส่วนที่ 3 ครับของการออกแบบวิธีการวัดและประเมินผลวิทยาการคำนวณ ในส่วนนี้ครับเรามีเนื้อหาอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนครับ คือการสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการสร้างเกณฑ์การให้คะแนนครับ ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือวัด ก่อนอื่นครับ เราวิเคราะห์ตัวชี้วัดก่อน และจัดประเภทมันเป็นความรู้ทักษะ และกระบวนการหรือว่าเป็นคุณลักษณะครับ เสร็จแล้วเรามากำหนดเครื่องมือครับ ถ้าเป็นด้านความรู้เราจะใช้แบบทดสอบ ถ้าเป็นด้านทักษะและกระบวนการเราใช้การทดสอบภาคปฏิบัติ หรือถ้าเป็นด้านคุณลักษณะเราจะใช้แบบสังเกตหรือแบบประเมินครับ หลังจากนั้นเราจึงไปสร้างแนวทางการให้คะแนนครับ เพื่อที่จะให้การให้คะแนนเนี่ยมีมาตรฐานก็คือการสร้าง rubric score ออกมาเพื่อว่าจะดูว่าเราควรจะให้คะแนนในส่วนนั้นอย่างไรนะครับ โดย rubric score เนี่ยจะแยกได้เป็นอีก 2 ส่วนคือ rubric แบบองค์รวม แล้วก็ rubric แบบแยกส่วนครับ หลังจากนั้นเราจึงเอาคะแนนที่ได้มาเทียบกับเกณฑ์เพื่อตัดสิน โดยเกณฑ์ก็มี 2 อย่าง ดังที่กล่าวไว้แล้วในคลิปต้นๆนะครับ ก็คือเป็นอิงเกณฑ์หรืออิงกลุ่มนั่นเองครับ เรามาวิเคราะห์ตัวชี้วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็คือตัวชี้วัดของว 4.1 ม1/1 ซึ่งบอกไว้ว่าอธิบายหลักแนวคิดของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน และวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีครับ โดยที่ตัวชี้วัดเนี้ยมีสาระการเรียนรู้แกนกลางว่าอยู่ไว้ทั้งหมด 3 ข้อครับ เรื่องเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการ เพื่อใช้แก้ปัญหา หรือสนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ หรือเป็นเรื่องของระบบเทคโนโลยีครับ แล้วก็เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้เป็นสิ่งที่สาระแกนกลาง ต้องการให้ผู้เรียนของเราเกิดนะครับ เราจากตัวชี้วัดเนี่ยเรามาวิเคราะห์ตามเส้นทางนี้ครับ เราจะพบว่าตัวชี้วัดหลังจากวิเคราะห์คำสำคัญแล้วเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดด้านของความรู้หรือ knowledge นะครับ เพราะฉะนั้นในการวัดของด้านความรู้เนี่ยเราจะใช้แบบวัดซึ่งเป็นแบบทดสอบครับ เรามาดูประเภทของแบบทดสอบที่เราเคยเจอกันมา หรือในยุคปัจจุบันที่เรากำลังใช้อยู่นะครับ มันแยกได้เป็นตามลักษณะการตอบนะครับ จะแยกเป็นแบบทดสอบแบบเขียนตอบ หรือแบบทดสอบแบบเลือกตอบนะครับ แบบเขียนตอบก็จะแยกย่อยได้อีกครับ เป็นแบบทดสอบเขียนตอบแบบจำกัดคำตอบ แบบทดสอบเขียนตอบแบบไม่จำกัดคำตอบครับ หรือแม้กระทั่งแบบทดสอบแบบเลือกตอบเองเนี่ยเราก็จะแยกย่อยได้อีกเป็น 4 ประเภทครับ เป็นแบบ multiple choice คำตอบเดียว multiple choice หลายคำตอบครับ เป็น multiple choice เชิงซ้อนครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นกลุ่มคำตอบสัมพันธ์ แต่ในตัวอย่างเมื่อกี้ตัวชี้วัดเมื่อกี้นะครับ เราจะนำมาเป็นสร้างเป็นแบบทดสอบชนิดเลือกตอบที่มีคำตอบคำตอบเดียวครับ เรามาดูตัวอย่างของข้อสอบที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับลักษณะเด่นของ multiple choice question นะครับ อันแรกครับมันเหมาะสำหรับการทดสอบที่มีผู้เข้าทดสอบจำนวนมากๆครับ เช่น การสอบ O-NET การสอบแข่งขัน การสอบบรรจุครับ อันที่2ครับครอบคลุมรายละเอียดของเนื้อหาครับ มันสามารถออกได้กว้างและครอบคลุมครับ อันที่ 3 ใช้จัดวัดความรู้ครับ ไม่วัดทักษะหรือคุณลักษณะครับ อันที่ 4 ครับ มีเวลาออกข้อสอบมาก และสามารถจัดการสอบได้เร็วครับ ส่วนประกอบของ multiple choice question นะครับ มันจะประกอบด้วยข้อสอบทั้งข้อ หรือเราเรียกว่า item ครับ ในข้อสอบทั้งข้อนั้นเนี่ยจะประกอบด้วยโจทย์ครับ ประกอบด้วยตัวเลือกครับ ประกอบด้วยคำตอบที่ถูกต้อง และก็ประกอบด้วยตัวลวงครับ ในส่วนของการสร้างโจทย์หรือข้อคำถามที่ดีนะครับ โจทย์หรือข้อคำถามนั้นน่ะจะต้องใช้คำที่น้อยที่สุด อ่านแล้วได้ใจความครับ ไม่เยินเย้อ ควรเป็นประโยคคำถามที่มีความสมบูรณ์ครับ แต่ละข้อถามเพียงประเด็นเดียวเท่านั้นนะครับ และหลีกเลี่ยงการถามปฏิเสธครับ แต่ถ้าหากจำเป็นจะต้องถามปฏิเสธ ให้เน้นข้อความที่แสดงการปฏิเสธ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะครับ การสร้างตัวเลือกที่ดีนะครับ ตัวเลือกนั้นเนี่ยจะต้องมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงแค่คำตอบเดียวครับ คำตอบและตัวเลือกควรสร้างให้มีความละม้ายคล้ายคลึงกันครับ ควรมีเหตุผลในการเรียงตัวเลือกแต่ละตัว หลีกเลี่ยงคำพูดที่ช่วยให้มีการคาดเดาคำตอบ สร้างตัวลวงที่มีประสิทธิภาพครับ และก็ควรเรียงคำตอบแบบสุ่มนะครับ เรามาดูตัวอย่างของข้อสอบแบบ multiple choice ตามตัวชี้วัดที่เราได้วิเคราะห์กันข้างต้นแล้วนะครับ ข้อนี้ครับจะถามเป็นการถามปฏิเสธนะครับ เพราะฉะนั้นในการถามปฏิเสธเนี่ยในส่วนของคำถามเนี่ยควรมีการเน้นข้อความที่ปฏิเสธไปด้วย เพื่อไม่ให้ผู้ทำแบบทดสอบเนี่ยเกิดความสับสนครับ ในส่วนของตัวเลือกควรเรียงลำดับจากตัวเลือกที่มีความยาวจากน้อยไปมากนะครับ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้เกิดลำดับความคิดและก็การเรียงเนี่ยมี step ของการเรียงอยู่ โอเคครับ ในส่วนของตัวชี้วัดถัดไปเป็นตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับ ทักษะและกระบวนการนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างตัวชี้วัดในของชั้นป .1 ครับป 4.2 ป 1/4 ครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสร้างจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ ซึ่งมีสาระการเรียนรู้แกนกลางอยู่ที่ว่า การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้น เช่น การเข้าออกโปรแกรม การสร้างไฟล์ การจัดเก็บ การเรียกใช้ไฟล์ ทำได้โดยในโปรแกรมนะครับ เช่นโปรแกรมประมวลผลคำครับ เราจะเอาคำสำคัญพวกนี้มาออกเป็นตัวอย่างข้อสอบที่เราจะแสดงให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จากตัวชี้วัดเนี่ยเราบอกแล้วว่าตัวชี้วัดเนี่ยสามารถมาสร้างเป็นข้อสอบเพื่อทดสอบภาคปฏิบัติของนักเรียนได้ครับ ในการประเมินภาคปฏิบัติเราจะประเมินด้วยกัน 2 สิ่งครับ คือการประเมินการปฏิบัติงาน และก็การประเมินผลงานครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าทั้งการประเมินการปฏิบัติงาน และการประเมินผลงานนั้นนะจะต้องมี rubric score เพื่อให้คะแนนกับ ผู้เข้าทดสอบด้วยครับ โอเคครับ ตัวอย่างของข้อทดสอบข้อนี้ก็คือบอกว่าให้นักเรียนพิมพ์ข้อความตามที่ครูกำหนดด้วยโปรแกรมแล้วบันทึกไฟล์ อีกข้อนึงครับให้นักเรียนเปิดไฟล์ในข้อ 1 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องปฏิบัติภารกิจให้ได้ทั้ง2อย่างนะครับ ต่อไปครับอีกกลุ่มตัวชี้วัดหนึ่งก็คือกลุ่มตัวชี้วัดที่เป็นคุณลักษณะครับ ในที่นี้ขอดึงของม.6 มาครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการนำเสนอและแบ่งปันข้อมูลอย่างปลอดภัย มีจริยธรรม และวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีผลต่อการดำเนินชีวิต อาชีพ และสังคมครับ ผมจะเลือกตัวที่เป็นข้อความที่เน้นไฮไลท์สีแดงมาเพื่อออกมาสร้างเป็นแบบวัดนะครับ สาระการเรียนรู้แกนกลางกำหนดไว้ว่าการนำเสนอและแบ่งปันข้อมูลอย่างปลอดภัยครับ เช่นระมัดระวังผลกระทบที่ตามมาเมื่อมีการแบ่งปันข้อมูลหรือเผยแพร่ข้อมูล ไม่สร้างความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวชี้วัดในกลุ่มของคุณลักษณะเนี่ยเราจะใช้การสังเกตครับ เราสังเกตด้วยแบบประเมินครับ แบบประเมินการสังเกตใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีจริยธรรมจะมีหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ มีประเด็นในการสังเกตครับ มีช่องที่ให้คะแนนครับ หรือบันทึกการสังเกตเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะประเด็นในการสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตในประเด็นของการใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบกติกาและมารยาทหรือเปล่านะครับ ใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับข่าวสารหรือเปล่า คำนึงถึงผลกระทบของการกระทำที่จะเกิดขึ้นกับสังคมหรือไม่ ใช้ความระมัดระวังในการคลิกต่างๆ แล้วหรือยัง ใช้คอมพิวเตอร์ในการละเมิดสิทธิผู้อื่นหรือเปล่าครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการคัดลอกโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์หรือไม่ รวมไปถึงคุณลักษณะอื่นๆนะครับ ทั้งนี้ผู้สังเกตคุณครูเองเพื่อนเองหรือตัวเองเนี่ยสามารถสังเกตตัวเอง หรือสังเกตนักเรียนของเราหรือสังเกตเพื่อนของเราเนี่ยโดยการให้คะแนนในช่องที่ไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่และนำคะแนนมาเทียบกับเกณฑ์และประมวลผลครับ ถัดไปครับเป็นเกณฑ์การประเมินครับหรือรูบิกครับ เกณฑ์การประเมินหรือรูบิกเนี่ยคือแนวทางการให้คะแนนเพื่อประเมินความรู้ความสามารถ ผลงาน หรือประเมินการปฏิบัติงานของผู้เรียนครับ ชนิดของรูบิกเนี่ยมันจะประกอบด้วย 2 ชนิดหลักครับ คือเกณฑ์การประเมินแบบภาพรวม กับเกณฑ์การประเมินแบบแยกส่วนครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกภาพรวมว่า holistic rubric ครับ ส่วนการประเมินแบบแยกส่วนจะเรียกว่า analytic rubric ครับสำหรับขั้นตอนการสร้างเกณฑ์การประเมินหรือ scoring rubric นะครับ ขั้นแรกเราจะกำหนดประเด็นสำคัญในการตรวจให้คะแนน และก็จัดลำดับความสำคัญหรือน้ำหนักของแต่ละประเด็นก่อน ขั้นที่ 2 ครับกำหนดระดับหรือคุณภาพที่ต้องการให้คะแนนครับ เช่นกำหนดไว้ 3 ระดับก็คือดี 2 คะแนน พอใช้ 1 คะแนน และปรับปรุง0คะแนนครับ ขั้นที่ 3 ครับกำหนดรูปแบบของรูบิกคือจะเอาแบบภาพรวม หรือจะเอาแบบแยกส่วนครับ เรามาดูตัวอย่างของ Rubric Score กันนะครับ จากโจทย์ข้างต้นที่เราได้ทดสอบภาคปฏิบัตินักเรียนเกี่ยวกับการพิมพ์ข้อความนะครับ จากโจทย์ที่บอกว่าให้นักเรียนพิมพ์ข้อความตามที่ครูกำหนดด้วยโปรแกรม แล้วก็บันทึกไฟล์ ภารกิจที่ 2 คือให้นักเรียนเปิดไฟล์ที่บันทึกไว้ในข้อ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีเราจะให้คะแนนเต็มทั้งหมด 3 คะแนน แต่ว่าเราใช้การประเมินแบบแยกส่วนนะครับ เราก็จะมากำหนดว่าประเด็นเราจะให้คะแนนในประเด็นใดบ้าง ในที่นี้เรากำหนดประเด็นการให้คะแนนไว้ด้วยกัน 3 ประเด็นครับ ได้แก่การเลือกใช้โปรแกรม การบันทึก การเรียกใช้ไฟล์ครับ ถ้าเด็กจะได้ 1 คะแนน เด็กหมายความว่าเด็กต้องเลือกใช้โปรแกรมได้ถูกต้องครับ จะต้องเป็นโปรแกรมที่ใช้ประมวลผลคำเท่านั้น เช่นโปรแกรม Microsoft Word Google Doc ครับ หรือถ้าเด็กใช้โปรแกรมอื่นๆ ที่ไม่ใช่โปรแกรมประมวลผลคำเนี่ย เด็กจะไม่ได้คะแนนส่วนนี้ครับ ในส่วนของการบันทึกไฟล์ ถ้าเด็กบันทึกไฟล์ได้สำเร็จ เด็กจึงได้ 1 คะแนนครับ ถ้าบันทึกไฟล์ไม่สำเร็จหรือไม่ได้บันทึกไฟล์จะได้ 0 คะแนนครับ ส่วนสุดท้ายครับ การเรียกใช้ไฟล์ในภารกิจที่ 2 ถ้าเด็กสามารถเรียกใช้ไฟล์ที่บันทึกไว้ได้ เด็กจะได้ 1 คะแนนครับ ถ้าเด็กไม่สามารถเรียกใช้ไฟล์ได้ เด็กก็จะไม่ได้คะแนนไปครับสำหรับเกณฑ์การตัดสินนะครับ เด็กต้องได้ 2 คะแนนขึ้นไปจึงจะถือว่าผ่านครับ อีกลักษณะหนึ่งของ rubric นะครับ แบบองค์รวมครับ หรือ Holistic Rubric ครับ เราจะกำหนดคะแนนเต็มไปทั้งสิ้น 3 คะแนนครับ เพราะฉะนั้นการที่ผู้เรียนหรือเด็กของเราเนี่ยจะได้คะแนนเต็มเนี่ย เด็กจะต้องมีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง เด็กจะได้ 3 คะแนนเต็มก็ต่อเมื่อเด็กใช้โปรแกรมได้อย่างถูกต้อง เช่น Word หรือ Google Doc แล้วก็บันทึกไฟล์ และก็สามารถเรียกใช้ไฟล์ที่บันทึกไว้ได้ครับ ถ้าเด็กจะได้ 2 คะแนน เด็กอาจจะขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ในที่นี้เด็กอาจจะเลือกใช้โปรแกรมไม่ถูกต้องกับงานครับ แต่สามารถบันทึกไฟล์และเรียกใช้ไฟล์ไว้ได้ครับ ส่วน 1 คะแนนครับ เด็กอาจจะทำพลาด 2 องค์ประกอบครับ คือเลือกใช้โปรแกรมไม่ถูกต้องกับงานครับ และไม่สามารถบันทึกไฟล์ หรือเรียกใช้ไฟล์ที่บันทึกไว้ได้ครับสำหรับ0คะแนนก็คือปฏิบัติไม่ได้เลย หรือบันทึกไฟล์ไม่ได้เลย เรียกใช้ไฟล์ไม่ได้เลยครับ เกณฑ์การประเมินก็เช่นเดียวกันครับ ผู้ที่ได้ 2 คะแนนขึ้นไปจึงจะถือว่าผ่านครับ สรุปนะครับ การสร้างเครื่องมือวัดเนี่ยต้องสร้างให้สอดคล้องกับสิ่งที่จะมุ่งวัด ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวชี้วัดนั่นเองครับ ตัวชี้วัดจะได้จำแนกได้เป็นความรู้ ซึ่งจะวัดด้วยข้อสอบครับ ทักษะและกระบวนการจะวัดด้วยการทดสอบภาคปฏิบัติครับ และสุดท้ายครับ คุณลักษณะจะวัดด้วยการสังเกต แล้วอย่าลืม Rubric Score และเกณฑ์การประเมินด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องการออกแบบวิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ซึ่งไม่ยากเลยครับ เพียงแค่ท่านจับประเด็นในเรื่องของตัวชี้วัด การเลือกใช้เครื่องมือ และเกณฑ์เป็นสำคัญเท่านั้นเองครับ ทางทีมงานหวังว่าคลิปวิดีโอทั้ง 3 คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชม และนำไปประยุกต์ในการนิเทศของท่านนะครับ และทั้งนี้เราขอเป็นกำลังใจให้ท่านศึกษาในหัวข้อถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ